เข้าไปได้ แต่พี่ก็ไปมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ว่ามันเข้าไม่ได้ ก็ถูกเพราะว่าหนึ่งที่ต้องมีเอกสารยืนยันในการทำงานที่ชัดเจนที่ในกรณีนี้เนี่ยการคัดกรองเนี่ย ของพี่เดินบุหรี่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้พี่ ส่วนมากคนที่เข้าไปทำงานเนี่ยเขาจะต้องมีบัตรพนักงานที่ชัดเจนครับ
พี่มันต้องมีแน่แบบเนี้ย
ต้องมีเอกสารเดินทาง
พนักงานแบบเนี้ย
ชัดเจน
แต่แบบนี้ใครก็มีได้
นั่นแหละถ้าไม่มีเอกสารก็เราก็ไม่สามารถอนุญาตให้เข้าไปได้ครับ
เนี่ยก็เป็นพาสปอร์ตที่ border pass ไง
อ๋อ เป็น border pass ใน ส่วนใหญ่เป็น border หมดเลย อ๋อ
อะไร เป็นช่างใช่ไหมก็ให้นายจ้างออกเป็นหนังสือสัญญามาเอกสารในวีซ่ามันมีอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราอยากได้มีเอกสารประกอบด้วย เพื่อเป็นเอกสารประกอบในการเดินทาง เราจะต้องมีที่อยู่ที่ชัดเจนแน่นอนนะถ้าจะเข้าไปทำงานที่ฝั่งไทยต้องมีที่อยู่ชัดเจนมีชื่อนายจ้างที่ชัดเจนนะครับ นี่วีซ่านายจ้างจะเป็นคนทำให้อยู่แล้วถูกต้องไหมถ้าถูกต้องอย่างเงี้ยเราก็สามารถเข้าออกได้ปกติเป็นแค่ว่าด่านของเราจะขยับเวลาลง แค่นั้นเองนะครับเรื่องเวลา เนาะโอเคนะครับ
อันนี้จะเดินทาง
เดินทางค่ะ
ไปไหนครับ
ไปทาง
กัมพูชา ลำบากไหมระหว่างที่เปลี่ยนเวลา
ลำบากค่ะลำบากต่อแถวมาก
ลำบากมาก ดูสิเนี่ย
หิวมาก
ก็ไม่มีเวลาเลย ไม่มีเวลาเลย
ไม่มีเวลาเลย
กินยังต้องเข้าแถวกิน
จ้ะ
แล้วอยากให้ปรับเปลี่ยนเป็นเวลาเดิมไหม
ปรับเปลี่ยนค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะเวลาเดิมดี
แล้วถ้าเกิดเราเกิดการปิดด่านอย่างถาวรฝั่งนู้นปิดทำไงกัมพูชาปิดเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้ออกมา
รู้สึกไงรู้สึกไง
รู้สึกเสียใจ
ไม่อยากให้ปิดเนาะ
จ้ะ
เอากุน
จ้ะขอบคุณ
ที่อยู่ที่ชัดเจน นะครับ อย่างกรณีสมมติว่าถ้าเราจะไปซื้อรองเท้า
เอามีเอกสารชัดเจนหมด
ไม่อันนี้ไอ้ยืนยันตัวตนตัวเนี้ยมันจะเป็นของเดิมแต่ของที่เราจะต้องการเข้าไปว่าเข้าไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรอย่างเช่นพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยเขาจะมีบัตรพนักงานของเขาอะ
เข้าตรงไหน
ประตูฝั่งไทยเปิดหมดแล้วนะครับ เวลา 8 โมง